ສະບາຍດີ FC ຂອງ Savang Channel ทุกๆท่าน มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้นะ มื้อนี้เฮาสิมาอาบน้ำทะเลกันว่าซั่น เฮามา beach Port Stanley Beach อยู่ London รัฐ Ontario ພໍດີເຮົາຫາກໍມາຮອดมาถึง เฮาก็เริ่มถ่ายทำกันเลย ยังมาติดตามนำกันว่า มันสิงามส่ำใดเนาะ beach อยู่เมือง Ontario มันมีหลาย มี 15 16 beach แต่ว่า beach นี้เฮามาครั้งแรก
ในที่สุดเฮาก็มาถึงแล้วทะเลพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เซาเมื่อยก่อน กางเต็นท์ก่อน Port Stanley Ontario ป้าดโท้ พุ่นทะเลนะ มาใกล้ๆ พุ่นน่ะ เบิ่งพุ่น เบิ่งทิวทัศน์ พุ่นน่ะ ตัวนี้งาม งาม งามหลายตัวนี้นะ งามหลายกว่าแกรนด์แบนพู้นแล้ว ตัวนั้นมันไกลเนาะ ตัวนี้พอมามันใกล้เนี่ย ตัวนี้นะ 2 ชั่วโมงปลาย ตัวนั้น 2 ชั่วโมงครึ่ง
เป็นจั่งใด
โอเค กำลังเมื่อย กำลังพัก
กำลังฮ้อน
กำลังจะกินข้าว
พุ่น ตุ้ยเอดเลด
ผู้ใดสิตุ้ยอารมณ์อมแซมเนาะ ก็ตุ้ยก็ต้องตุ้ย <laughs> ตุ้ยเป็นตาฮักสิบ่มีเลยเนาะ บอกคน โอ้ย นั่นตุ้ยเป็นตาฮักเนาะ บ่มี มีแต่ตุ้ยเอดเลดอาลาด
มาหลายเด้อ มาเด้อ มาเที่ยวทะเล ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะ
เสื้อบ่ต้องเอาคืนเสื้อ
มาหาเล่นไปแล้ว เต้น
นี่ นี่มาทางพี้เห็น ถ่ายส่ง นี่เตรียมตัวแล้ว ชาวโลก เบิ่งไว้
ไปใส่แล้ว ไอ้ปาน
โอ้ บ่ได้เอาลงมา
โชว์ผมได้ไหม ผมบอกเลยนะ โชว์ผม
เสี่ยวอัน
พูน โอ้ย คาราบาวบ่ธรรมดา จะเข้าหันมาได้ส่งเตื้อย โอ้ย คัก มัดไปลงที่เหียกลางน้ำ
อ้ายใหญ่เฮากำลัง
แล่นแล่นให้เด็กน้อย
โอ้ยไปแล้วท่าน
ค่อยเล่นบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอ้ยนะดินทรายมันฮ้อนฮ้อนเฮาบ่ได้ใส่เกิบเนาะคันเฮาย่างยันว่าเกือบว่าตีนโฮงพุ่นล่ะขอโทษหลายๆว่าตีนโฮงเนาะเอ้าชมไป
เต้นเราตอนนี้เต้นเรา อะไรยาย เมี่ยงหยังเมี่ยงเมืองหลวง ชมบรรยากาศ งามแท้งามว่าพี่น้อง งามหลายงามหลาย ออกจากเมืองแคมบริดจ์มา 150 กิโลบ่ไกล ที่เขาก็เอาเต็นท์มากาง มาสองสาม family ขนาดมื้อวันจันทร์นะคนบ่หลายซั่นเยอะ มี security ยามอีก ไปถ่ายแคมน้ำบ่เด็กน้อยบ่ เอ๊ะ ตอนนี้ท่านวิระกำลังอุ่นเครื่องเพิ่นสิไปลอยน้ำ เตรียมตัวเบิ่งชุดอาบน้ำเพิ่นตัวนี้สั่งมาใหม่ สั่งมาจากญี่ปุ่นซะเด้ตัวเนี้ย ตัวปีหามาปีนั้นน่ะสั่งมาจากเมืองลาว เพิ่นมักของอาซีว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นเติมพลังอยู่ตอนนี้ <coughs> โอ้แค้น ถามสาวน้อย
ตอนเราลงมาในน้ำทะเลตอนนี้ก็เสียงคลื่นมันดังจั่วจ้าดจั่วจ้าดเนาะ
สาวแอนนา สาวมะลิ สาวแอนิต้า
ต้องขออภัยนำ FC ทุกๆท่านที่ว่ามีเสียงคลื่นเข้า
เบิดซุ่มเลยตอนนี้
ถ้าเราสิตัดเสียงคลื่นออกหั้นนะเราย้านมันบ่ม่วนเราก็เลยปล่อยให้เสียงน้ำดังซื่อซ่าซื่อซ่าบ่เป็นหยังเนาะ
เย้
ฟังเอาเพราะว่ามาทะเลเด้ ถ้าบ่มีเสียงคลื่นก็บ่แม่นทะเลเนาะเพิ่นว่า <laughs> เป็นไปทำนองนั้น อันนี้แม่นลูกสาวกำลังพากันลอยเล่นอยู่ทางกลางเนาะ
ขึ้นก็พอได้พี่น้อง
เพิ่นกำลังย่างลงมาลงไปน้ำก็บ่เหลือดอกเพียงเอวนี่แหละ
มันก็โอเคอยู่
พวกผู้หญิงยังบ่ทันลงมาเทื่อมีแต่พวกเด็กน้อยลงมาอาบก่อน อันนี้ขนาดแม่นวันจันทร์นะพี่น้องคนก็หลายพอสมควร แต่เขาบ่ให้ใกล้กันอยู่ช่วงโควิด แต่เราก็อยู่ห่างๆกัน
โอ้เกือบล่ม
แต่บางคนเขาก็ใกล้กับ family หรือว่าครอบครัวเดียวกันเขาก็อยู่ใกล้กันได้เนาะ
เป็นทางเรือใหญ่พี่น้องเลย
เขาก็มีนายยามสี่ห้าป้อมพุ่นละยามเบิ่ง
งามงามคนหลายพี่น้องโอ้วันขนาดวันจันทร์เลย โอ้แดดส่องตาเวียนตาใส่มาบ่ได้สิลงน้ำเนี่ย ลูกสาวโอ้ เกือบล่ม ฟองขึ้นมาพุ่นน่ะเอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเลย โอ้เลื่อมตา ต้องได้ใส่แว่นตา ພວກຜູ້ຍິງຍັງບໍ່ພາກັນລົງມາເທື່ອນີ້ ມັນເຫຼື້ອມຕາ ແວ່ນຕາສະບັດກົດໄປເທິງພຸ້ນບັດນີ້. ງາມ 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 ຕົວນີ້ງາມຫຼາຍ ມາທ່ຽວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ນ້ຳເຂົ້າຫູ. ເຈ້ຫົວ ກໍຕ້ອງມີສາມສາວ ໄກ່ ສຽງນ້ຳພີ່ນ້ອງເຮົາ ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ ພາກັນມາທ່ຽວເດີ. ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ວັນຈັນ ຂະໜາດວັນຈັນ. ທີ່ລົງອາບກໍຊິໄດ້ເນາະ ເປັນເວລາອາບ ບໍ່ມີຄົນມາຖ່າຍໃຫ້. ເບື້ອງຊ້າຍນີ້ມັນຈະເປັນທ່າເຮືອ ຢູ່ໃກ້ໆຊາຍແດນອາເມລິການະ. ນີ້ ໂອ້ ງາມຫຼາຍ. ສາວນ້ອຍ ໂອ້ຍ ແວ່ນຕາ ເອົາແວ່ນຕາມາໃສ່ກ່ອນ ເຫຼື້ອມຕາ. ຄື້ນກໍໂອເຄຢູ່. ພວກນີ້ແຫຼະແມ່ນພວກຢ້ານແດດຢ້ານດຳວ່າຊັ້ນ. ຈັກ ໂອ້ ເພິ່ນພາກັນກິນໝ້ຽງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຢ້ານດຳ ເພິ່ນພາກັນກິນໝ້ຽງ. ຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍຊິອອກໄປລຸຍນີ້ ຄົບທີມ ສາມເອື້ອຍນ້ອງ ສາມນາມສະກຸນ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍລົງໄປອາບມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ຂ້ອຍໄປກັບອ້າຍໃຫຍ່ອ້າຍດວງ. ສ່ວນພວກຜູ້ຍິງເຂົາເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ທັນລົງໄປເທື່ອ ເພິ່ນກຳລັງພາກັນກິນເຂົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າກິນຂອງເລັກໆນ້ອຍໆ. ລົງໄປເທື່ອທີແລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແທ້ເມື່ອຍວ່າ <laughs> ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳດົນລະ. ນີ້ ອັນນີ້ອ້າຍໃຫຍ່ເຮົາ ອ້າຍດວງ ຜູ້ເພິ່ນພາໄປ. ຂໍນອນພັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບັດນີ້ເຮົາເຊົາເມື່ອຍແລ້ວ ເຮົາຊິລົງໄປຕັ້ງສອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍນອນເຊົາເມື່ອຍຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິຕຽມລົງຕັ້ງສອງ.
ມັນກໍຍັດເຂົ້າໃນກະເປົາເລີຍ. ພຸ້ນຍັດຢູ່ໃນກະເປົາເສື້ອຂ້ອຍພຸ້ນ.
ສອງຕູ້ ກຳລັງຖືຖົງຂອງກິນລົງມາ.
ແມ່ນບໍ່? ຄືວ່າຂ້ອຍວາງໄວ້ກະຕາ.
ອ້າ ຍ່າງໄປຈົນເຫື່ອແຕກເລີຍ.
ໄປອາບນ້ຳນີ້ນະ.
ຄຸນອາວິລະກຳລັງຖືຖົງບັກໂມ ບ້ານເຮົາ.
ພວກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຮູບລວມກັນແດ່.
ນີ້ກິນບັກຂາມນີ້ ແຊບບໍ່ບັກຂາມນະ?
ບັກຫວານ
ຫວານເນາະ ຫວານຕ້ອງໜຶ້ງ.
ເບິ່ງດູ ໄອ້ເອສ່ຽວເຈົ້ານີ້.
ໂອ້ ນ້ຳເຂົ້າ ມື້ໜ້າຄືເອົາແນວອັດຫູມານຳກໍດີເນາະ.
ເອົາ ຖ່າຍຮູບເອົາພວກຂ້ອຍ ໄປບໍ່ໄດ້ ຢືນຖ່າຍຮູບ ໄປຖ່າຍຮູບໃສ່ທະເລ ຖ່າຍຮູບໃສ່ນັ້ນນີ້ເນາະ ມານັ່ງຢູ່ນີ້.
ຮ້ອນນີ້ລະ.
ງາມຄືງາມ
ຖ້າຖ່າຍແຄມນ້ຳ
ແຄມພຸ້ນລະ ຖ່າຍຂຶ້ນໄປຫາພຸ້ນກໍໄດ້ ມັນກໍງາມ.
ບອກໝູ່ໃຫ້ເຂົາກ່ອນ.
ເອີ
ຖ່າຍຮູບແລ້ວຄ່ອຍຖ່າຍຮູບເອົາຢູ່ໃນຫັ້ນໃຫ້ງາມ.
ເອີ ເອີ ໂອເຄ.
ປອກບັກໂມໃຫ້ເດັກນ້ອຍກິນກ່ອນ. ຖ່າຍວິດີໂອກໍເຫຼືອເຟືອແລ້ວພຸ້ນ.
ເອີ ຖ່າຍແລ້ວຈັ່ງສົ່ງ.
ຕ້ອງສົ່ງນະ ວິດີໂອຄລິບ. ໃຊ່. <laughs>
ອະນາຄົດເປັນຊັ້ນ ອະນາຄົດ.
ສົ່ງຄລິບຂຽວກໍຊິຄື
ແມ່ນແທ້ໆລະ ຜູ້ວ່າທາງອີກຈັກປີ
ວ່າເຂົາແຕ່ເຂົາວ່າຄົນຢູ່ແຕ່ຟາມເດ້
10 ປີເປັນຈັ່ງນັ້ນ.
ແນ່ນອນແຫຼະ.
ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງດູ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
ຕອນນີ້ເດັກນ້ອຍກໍຊິລົງເທື່ອທີສອງແລ້ວ ນີ້ພວກບີບີ ພວກລູກສາວຍ່າງໄປທາງໜ້າກ່ອນ ລົງເທື່ອທີສອງ ຂ້ອຍກໍຊິລົງເທື່ອທີສອງ ແຕ່ວ່າພວກຜູ້ຍິງເຂົາເຈົ້າກໍກຳລັງລົງໄປເປັນເທື່ອທຳອິດເນາະ ຜູ້ຍິງກຳລັງຍ່າງລົງມາ ເພາະວ່າເຮົາພັກຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄກດອກ ເນາະ ຍ່າງ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກໃຫ້ໃກ້ກັນ ໃນຊ່ວງໂຄວິດ ເຮົາກໍເຮັດເຕັນຫ່າງໆກັນເນາະ ຢູ່ ເຮົາກໍຍ່າງມາບ່ອນເຮົາເຕັນເຮົາຢູ່ ມາຮອດນ້ຳນີ້ກໍບໍ່ຮອດ 50 ແມັດ ໃກ້ໆ ນີ້ພວກເດັກນ້ອຍ ລູກສາວກັບໄອ້ດວງລົງແລ້ວບັດນີ້ ພວກຜູ້ຍິງນາຍວິລະ ເມຍວິລະ ເອື້ອຍແກ້ວ ສະໄໝນີ້ເດ້ ກຳລັງຍ່າງພາກັນລົງເທື່ອທຳອິດ ພວກຜູ້ຍິງ
ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍ
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍມັນເທື່ອທີສອງລະ. ມັນຖ່າຍບັນຍາກາດ ເປັນມາດາມຜູ້ຖ່າຍໃຫ້ນີ້ ມາຕາມເບິ່ງກັນຍາວໆວ່າມື້ນີ້ ຄລິບນີ້ກໍປະມານວ່າ 3 EP ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນຖ່າຍຍາວຫຼາຍ ມາຢູ່ນີ້ກໍປະມານ 3 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ເຮົາຊິຕັດຕໍ່ແຕ່ບ່ອນງາມໆໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ກຳລັງຊິລົງເທື່ອທີສອງພຸ້ນ ຂະໜາດມື້ວັນຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນກະສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເປັນຊ່ວງໂຄວິດ ຄົນຫຼາຍໆ ກໍໃກ້ກັນ ຄົນຢ້ານເນາະ. ນີ້ພວກລູກສາວນີ້ກຳລັງພວກໄອ້ແກ້ວ ໄອ້ດວງ ສາວໄໝ ທາງວິລະຍັງບໍ່ລົງເທື່ອ ໃຫ້ວິລະເຝົ້າເຄື່ອງ ເຝົ້າເຄື່ອງຢູ່ເຕັນທາງວິລະ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍດຽວນ້ຳລົງກາງນ້ຳ ໃຫ້ເຂົາຖ່າຍຢູ່ທາງກາງນ້ຳ.
ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່?
ຍ່າງໄປຫາແກ້ວ ມັນບໍ່ເລິກ ໄດ້ຍ່າງໄປຢືນກັບແກ້ວ.
ນ້ຳຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງ ຂີ່ຈາກ
ສາວໂດດ ໂດດຄືສາວໂນ່ລົງ
ປະມານ 9 ຊົ່ວໂມງ. ນີ້
ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ
ເລີ່ມຊິພາກັນລົງແລ້ວ ເອົາ ຕາມເບິ່ງກັນຍາວໆ ບັດນີ້ນະ.
ໃຜຊິໂດດສູງຫັ້ນນະ? ໂອ້ ໜ້າໄງ ໂອ້ໂຫ ຍ່າງມາໂລດ ມາໂລດ ມັນບໍ່ໄດ້ເລິກ ມັນເປັນຂີ້ຊາຍນະ ໃຫ້ໄດ້ຍ່າງມາເລີຍ. ເອົາ ລູກສາວຢູ່ໃສລະ ຄືບໍ່ເຫັນເດັກນ້ອຍ? ໂອ້ ຢູ່ຫຼັງພລາສຕິກເດ້ ນີ້ທະຫານນ້ອຍ ເອົາໄປໄດ້ເດ້. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານດອກ. ເອີ ຄັກດີເດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ລືມເອົາແວ່ນຕາມາເຫຼື້ອມຕາ. ເຫຼື້ອມຕາ <laughs> ເອົາ ບັດນີ້ເອົາ. ໂອ້ ຄື້ນແຮງດີ ຫຍັບລົງໄປອີກ. ເອີ ໂອ້ ໂອ້ ຄື້ນມັນຕ່ຳດີໄປພຸ້ນນະ. Yes ມັນບໍ່ໄດ້ເລິກ ມັນພຽງໃນເບິ່ງໄອ້ດວງໄປພຽງບໍ່ຮອດກົກຂາຊ້ຳ. ເອີ ໄປເກັກ ໂອ້ ຢ້ານຂາປັ້ນ ມັນບໍ່ເລິກດອກ. ນີ້ ເອົ້າ ຊິມາແຮງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນີ້ <laughs> ສູ້ຕາຍ ໄອ້ແກ້ວລົງມາ. <laughs> ປຽກເປັນປຽກລະ. ໂອ້ ຫົວໜ້າໃຫຍ່ເຮົາກັບລູກສາວພຸ້ນ. ເອົາ ເກັ່ງຂະໜາດນີ້ລະ. ໂອ້ຍ ບັດນີ້ຄັກ. ເອົາ ເບິ່ງບັດນີ້ ເອົາ. ໂອ້ ຄື້ນແຮງ ຄ່ຳມາລະແຮງເວີຍເນາະ. ຕອນຂ້ອຍລົງມາ ຕອນຫວ່າງສວຍມັນບໍ່ແຮງຂຶ້ນນະ. <laughs> ປານນັ້ນບອກບໍ່ພາມາຖ່າຍຮູບໃຫ້ແດ່ວ່າຊັ້ນ. <laughs> ບໍ່ ຍົວະບໍ່ພາມາອາບນ້ຳ.
ເດ້ ມັນກໍມີແຮງແລ້ວ ຖືກນ້ຳມັນກໍເຊົາໜາວບັດນີ້ນະ ເห็ນບໍ່? ໂອ້ ເຢັນ. ກາງນ້ຳຂຶ້ນບັດນີ້ ເອົາພີ້. ຮະ ບໍ່ນະ ຊິເປັນອີ່ຫຍັງ ກັນນ້ຳໄດ້ຢູ່. ໂອ້ Yes. ອຶບ ເອົາຜູ້ດຽວຫຼິ້ນນ້ຳນີ້ນະ. ນີ້ລູກພີ່ດວງເຮົາມຸດນ້ຳເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ໃສ່ແວ່ນຕາອີກພຸ້ນນະ. ໂອ້ ລືມເອົາແວ່ນຕາມາ. ໂອ້ຍ ມັນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນ ຫຼືຍັງບໍ່ <laughs> ພີ້ ມັນຂຶ້ນມັນມາຢູ່ພີ້. ອັນນັ້ນບ່ອນເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນກັນຫັ້ນນະ.
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຂອບມົກຂອບໃຈ FC ຂອງ Savang Channel ທຸກໆທ່ານເດີທີ່ຕິດຕາມຊົມ. ຢ່າລືມຕິດຕາມຕອນທີ 2 ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນຕອນທີ 1. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ໂຊກດີທຸກໆທ່ານ. ບາຍບາຍ.